ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ขึ้นไปบนดอยแล้วก็ไปกินอาหารที่นั่นแล้วก็เขามีฟักทองให้กินกับน้ำพริกหนุ่มใส่เม็ดมะแขว่นแล้วก็อร่อยมากเขามีฟักทองผมก็เลยจะเอาฟักทองมาทำแล้ววันนี้ทำอาหารฝรั่งเลย สิ่งแรกเนี่ยฟักทองเนี่ยผมต้องเอาฟักทองนึ่งก่อน ฟักทองสุกเร็วครับไม่ต้องห่วงครับทิ้งไว้ก่อน แล้วผมขออนุญาตใส่เนยเข้าไปนิดนึงก่อน นะครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมต้องตีน้ำสลัดแล้วก็ใส่ บาลซามิกเข้าไป ไม่ต้องใส่เกลือนะ ใส่แต่พริกไทย แล้วก็ท่านผู้ชมก็เอาไม้ตีไข่มา เท น้ำมันมะกอกเข้าไปในนี้ วิธีการตีเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปอยู่ในฟองก็บวกไฮโดรเจนไปอีกอันหนึ่งก็เลยกลายเป็นอิมัลชันทำให้มันข้นได้เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวพอฟักทองสุกเนี่ยผมเนี่ยเอาเนยนุ่มแล้วนะครับน้ำตาลทรายแดงอบเชยใส่เข้าไปในนี้แล้วปั่นแล้วก็ขิงสดแล้วก็ขิงแห้งด้วย โดยมากแล้วผมจะอบมันนะครับใช้เตาอบหลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่คือฟักทองที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไอ้เนยเนี่ยแต่ตอนนี้ผม จะเอาเนย ใส่เข้าไปในนี้ ทำให้มันละลายแล้วเนยเนี่ยหอมขิงหอมอบเชยหอมหมดเลย แต่สลัดนี้เป็นสลัดเย็นนะไม่ใช่สลัดร้อนนะครับทำไว้ก่อนได้ล่วงหน้า คือว่าอบไว้ก่อนได้ล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วนี่ผมราดไปอย่างนี้เลย เอาเข้าตู้เย็นแล้วมันก็จะซึมดูดเข้าไปในนี้ท่านผู้ชมเอาผักมาใส่ มันเป็นสลัด ฟักทองเย็นกับพามาแฮมท่านผู้ชม ได้ตรงนี้แล้วท่านผู้ชมเอานี้ใส่เข้าไปนิดนึงอย่าเพิ่งใส่หมดนะเสร็จแล้ว มีพามาแฮมมาวางแล้วพามาแฮมนี้ ยิ่งบางยิ่งดีนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ นะ เอาเจ้านี่โรยนะครับ แล้วก็นี่พาร์เมซอนชีสนะไม่ต้องขูดนะ แล้วเสร็จแล้วมันมีน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งเข้าไปในนี้ นิดเดียวนะไม่ต้องเยอะ พริกไทย แล้วน้ำสลัดเนี่ยผมราดเลยหวานเปรี้ยวเค็ม มัน กรอบจบเรื่องเลยท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากินมากลองดูนะครับ ท่านผู้ชมครับก็เช่นเคยนะครับเข้าไปใน Facebook Page ของผมเชฟหมึกแดงเพื่อจะเอาสูตรนี้แล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกกับการตอบคำถามทางรายการด้วยนะครับต้องขอบคุณเอราบิก้ากาแฟนะครับที่ อำนวย สถานที่ให้เรามาถ่ายทำที่น่านนี้นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเหนือปั๊บ เราก็อยู่บนเขาเดี๋ยวเราจะลงไปที่ทะเล ที่ไหนไม่บอกดีกว่า พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามผ่าน Facebook เชฟหมึกแดง เพียงตอบคำถามเข้ามาว่า ในอดีตชาวลัวะมักกินเมี่ยงคู่กับอะไร 1. น้ำตาล 2. เกลือ ผู้ที่ตอบถูก2ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ สามารถติดตามรายละเอียดกติกาได้ทาง Facebook เชฟหมึกแดงครับ